สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอาหารจำพวกไก่ ใครจะมาทำให้เรารับประทานทีไรเราต้องนึกโอ๊ยตายแล้วน่าเบื่อจังเลยอะ่ะไม่เห็นน่าสนใจเหมือน lamb หรือว่า lobster เลยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงมีวิธีนะคะที่จะเอาไก่มาสร้างให้เป็นอาหารที่น่าสนใจขึ้น วันนี้นะคะคุณผู้ชมเสน่ห์ไทยแท้จะเอาไก่ plain ๆของเรานี่แหละค่ะมาสร้างเป็นเมนูเก๋ไก๋แบบใหม่นะคะไม่ซ้ำแบบใครแต่รับรองอร่อยแน่นอนเลยค่ะเราจะใส่กลิ่นอายของอาหารต่างชาติเข้าไปสงสัยแล้วสิคะว่าจะเป็นอาหารประเภทใดเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อาหารที่เป็นไก่ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะคะก็คืออกไก่น่องไก่สะโพกไก่ปีกไก่ทุกคนจะต้องนึกว่าเป็นอาหารที่แหมเพลนเหลือเกินน่าเบื่อจริงๆแต่วันนี้นะคะไก่ทุกชนิดที่เรานำมาใช้เนี่ยนะคะจะเป็นไก่ธรรมดาบ้านๆแต่จะกลายสภาพเป็นอาหารที่เป็นไก่ที่เก๋ไก่จริงๆนะคะวันนี้เราจะใช้ไก่สับนะคะแล้วก็ปีกไก่ปีกไก่เนี่ยมีหลายท่อนเราจะใช้ท่อนที่แบนแล้วก็เนื้อนุ่มที่สุดเลยนะคะสองเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือว่าเราจะใช้ข้าว2ชนิดข้าวเหนียวไทยๆนะคะแล้วก็ข้าวเจ้าเสร็จแล้วเราจะมีเครื่องฝั่งนี้จะมีแครอท หน่อไม้หั่นฝอยเห็ดนะคะพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวผัดกันทำเป็นไส้คล้ายๆกับมากิก็คือคล้ายๆกับไส้ของซูชินะคะอีกฝั่งหนึ่งจะใช้ปีกไก่ทอดแล้วก็นำซอสนี่ค่ะน้ำจิ้มไก่ของ Mae Ploy มาทำซอสพิเศษด้วยการใส่ผสมพริกนะคะพริกสดลงไปเพิ่มเติมสีแดงแครอทสับนะคะเพิ่มเติมคลุกเคล้าแล้วก็โรยด้วย scallion หรือว่าต้นหอมนะคะอร่อยมากนี่เสิร์ฟง่ายๆทั้ง2เมนู Turn Chicken ธรรมดานะคะให้เป็นเมนูอร่อยทำง่ายมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมก็ล้างปีกไก่ แล้วก็ซับให้แห้ง นำเกลือผงเนี่ยโรยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ โรยไว้ก่อนล่วงหน้าเมื่อมันแห้งพร้อมแล้วเราก็จะตั้งน้ำมัน เราต้อง deep fry เจ้าตัวไก่นี้ซะก่อนนะคะคุณผู้ชมโรยเกลือไปที่ปีกไก่สักเล็กน้อยก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งหลังจากที่เราล้างขึ้นมาแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดมันหลุดออกไปบ้างก็ make sure มันมีเกลือติดที่หนังมันจะได้มีความเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะตอนที่ทอด ไม่ต้องใส่เยอะมากนักนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดเราก็จะนำปีกไก่ลงไปทอด คุณผู้ชมก็จะทอดไก่นะคะแบบ deep fry ให้ไก่เนี่ยเหลืองที่หนังเลยกรอบเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไก่เนี่ยเราไม่ได้ต้องการแบบครันชี่มากนะเพราะเราเดี๋ยวจะไปใส่ซอสเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เมื่อเหลืองนะคะกรอบดูแล้วหนังเนี่ยมันประมาณอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เอาขึ้นมาพักได้แล้วอันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน แยกเอาไว้นะคะหนังก็จะพองค่อนข้างพองแล้ว เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็พักไว้เลยนะคะ ยกน้ำมันออก ง่ายมากเลยนะคะนำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพืชไปประมาณ1ช้อน นะคะนิดเดียวเสร็จแล้วเราจะเอาพริกเนี่ยลงไป ผัดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ดคุณผู้ชมก็ใช้พริกชี้ฟ้าหั่นจิ๋วๆก็ได้2สีนะคะ สวยงามเสร็จแล้วเราจะใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วนี่เลยค่ะน้ำจิ้มไก่ ของ Mae Ploy เทลงไป ประมาณสัก4ช้อนหรือประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เนื่องจากเจ้าตัวน้ำจิ้มไก่ของ Mae Ploy ของเรามีรสชาติหวานเค็มแล้วก็มีเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วแล้วก็มีความหอมของพริกกระเทียมนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องปรุงรสอะไรอีกเลยเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะเคี่ยวให้มันบับเบิ้ลนิดนึงให้มันเหนียวนะคะ ให้ตัวซอสเนี่ยมันเหนียวเข้าสีก็จะสวยงามมากสักพักหนึ่งพอมันเหนียวได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะเตรียมข้าวสวยแผ่ให้เป็นเบสแบบนี้เลยเหมือนเตียงนอนเลยนะคะร้อนๆเตรียมไว้พร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้ว ตัวน้ำตาลหรือว่าซอสเนี่ยเหนียวแล้วคุณผู้ชมก็จะเท ไก่ของเราที่เราทอดกรอบเนี่ยนะคะลงไป คลุกเคล้านะคะ ซอสให้เข้าไก่ธรรมดาของเราก็จะไม่ธรรมดาแล้วค่ะหอมทีเดียวให้ซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปซึมเข้าไป เมื่อซอสแห้งนะคะ เข้าตัว ไก่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ยกขึ้นมาเห็นไหมคะซอสจะแห้งติดกับไก่ แล้วเราก็จะนำไก่เนี่ยค่อยๆวาง บนเตียงนอนที่ทำด้วยข้าวของเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะความเหนียวของซอสนี่จะเกิดขึ้นเพราะว่า น้ำจิ้มไก่ Mae Ploy เนี่ยก็จะมีความเหนียวอยู่แล้วนะคะเราจะใช้ต้นหอมนะคะหั่นฝอยเฉพาะปลายๆของมันเนี่ยค่อยๆ โรยไปให้ทั่วๆนะคะกระเด็นอยู่บนจานก็ได้จานเราสีแดง แค่นี้เสร็จแล้วสวยน่ารับประทานนะคะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะง่ายๆนะคะไม่รับประทานกับข้าวก็ได้รับประทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะแห้งกรอบแล้วก็รสชาติจัดจ้านเลยค่ะ
¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será?
เมนูต่อมานะคะ เราจะใช้ไก่สับแล้วก็เครื่องปรุงที่บอกไปแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยเราหุงเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำข้าวเหนียวมาเตรียมไว้ก่อนแผ่ข้าวเหนียวนะคะนี่ปิดแอบเอาไว้แผ่ข้าวเหนียวบน ถาดหรือว่าเสื่อที่เขาใช้ห่อซูชินี่เองค่ะแผ่บางๆแล้วเอาสแรนแรปแปะเอาไว้ก่อนแล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบางหรือว่า paper towel ชุบน้ำนิดหนึ่งนะคะคลุมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ข้าวเหนียวจะได้ไม่แข็งเราต้องมาผัดไส้ก่อนเราก็จะใช้ กระทะแล้วก็ตั้งน้ำมันร้อนนะคะเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำนี่ค่ะซอสพริกไทยดำซอสพริกไทยดำของ Mae Ploy เนี่ยนะคะเข้มข้นมากคุณผู้ชมก็ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนก็พอนะคะ เสร็จแล้วนำไก่ลงไปผัด จะกระเด็นนิดนึงนะคะ หน่อไม้ แครอทหั่นฝอย
¿Quién será? ¿Quién será la
จะตามด้วยเห็ดหั่นฝอยนะคะ
¿Quién será? ¿Quién será?
Yo no sé si la podré encontrar.
หน่อไม้ของชาวเกาะเนี่ยนะคะ จะมาเป็นเส้นแบบนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมก็หั่นฝอยไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสับอีก หั่นฝอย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 ขนาดไซส์ก็พอดี คราวนี้เวลาเราปรุงรสไส้ของเราเนี่ยนะคะ เนื่องจากตัว ซอสพริกไทยดำของเราเนี่ยจะมีรสชาติอยู่แล้ว คุณผู้ชมก็จะเติม ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อน พริกไทยขาวป่น 1 ช้อนโต๊ะ
Mí? ¿Quién será? ¿Quién será?
อาหารที่ทำด้วยไก่เนี่ยไม่จำเป็นต้อง boring หรือว่าน่าเบื่อนะคะเสมอไป เราสามารถ create ให้มันน่ารับประทานได้นะคะ เติมน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา ให้มีรสชาติปลาแรมปลาแรมไม่ต้องหวานนะคะ ผัดต่อไปให้เข้ากัน
Vivir la pasión, el calor de otro amor, de otro
คุณผู้ชมผัดให้ไส้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เข้ากันต้องผัดให้เข้ากัน แล้วก็ยีให้ไก่แล้วก็ผักที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ กลมกล่อมเข้ากัน คุณผู้ชมชิมรส ให้มีความเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ไม่หวานนะคะ แต่ว่าเราใส่น้ำตาลไปนิดนึง เพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้ากัน เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะนำทั้งหมดเนี่ยมาห่อนะคะ เจ้าตัว ข้าวเหนียวของเราเนี่ยเมื่อเราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปตกใจว่าเดี๋ยวมันจะแห้งหรือไม่อร่อยนะคะ คุณผู้ชมใช้สแรนแรปเนี่ยรองเพราะอะไรมันจะได้ไม่ติดมือที่เขาบอกข้าวเหนียวติดมือข้าวเหนียวติดมือนะคะ จริงๆแล้วควรจะรอให้หายร้อนนิดนึง แต่ว่าเวลาเรามีไม่เยอะ เราก็จะต้องห่อกันเลยละค่ะ เราจะตักไส้นะคะ พอประมาณ ให้คุณผู้ชมตักไส้แผ่เนี่ยนะคะ ให้เข้ามาจากขอบเนี่ยประมาณ 1 นิ้วทั้งสองข้าง แล้วเกลี่ยให้ไส้เนี่ยมันติดอยู่กับข้าวเหนียวแบนๆ
El calor de otro amor, de otro amor que me hiciera sentir, que me hiciera feliz como ayer lo fui. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será?
เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะโรลตัว นี้นะคะ บีบ ดึงพลาสติกนิดนึง แล้วก็บีบข้าวเข้าไปนะคะ
¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si la podré encontrar. Yo no sé, yo no sé, yo no sé si
เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็รับประทานกับ
Yo no sé.
ซอสนะคะ ซึ่งเป็นซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็จิ้มรับประทาน เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้เมนู2อย่างที่ทำจากไก่ที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นเมนูที่ไม่น่าเบื่อแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวห่อไส้ไก่ผัดนะคะ หรือว่าปีกไก่3รสทอดกรุบกรอบนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่แซ่บวางบน bed of rice อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ แค่นี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถทำให้ครอบครัวรับประทานอย่างมีความสุขแล้ว ช่วงหน้านะคะเราจะไปจัดจานให้สวยงามยิ่งขึ้น ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการจัดโต๊ะวันนี้นะคะ เราจะทำสีสันให้แซ่บเหมือนกับซอสของเราเลย เพราะว่าไก่เนี่ยมันน่าเบื่อใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วเราอุตส่าห์สร้างสรรค์เมนูเก๋ไก่ให้แล้ว เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้กระดาษสีนะคะ เลือกมาสีตัดกันเลย คือแดงแล้วก็ดำ กระดาษแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาจะทำไว้แล้วก็จะมีการทำลายทองไว้ เหมือนกับหนังเลยนะคะ แต่ว่าเป็นกระดาษอันนี้คุณผู้ชมสามารถติดกาวบนโต๊ะหรือว่าติดสกอตเทปไว้เลย 2 สีเลยนะคะ ประชันกันเลย แล้วจานแรกของเราเนี่ยก็คือตัวปีกไก่เนี่ย เราจะใช้ เจ้าตัวใบไม้ขนาดยาว ไม่ว่าบ้านคุณผู้ชมจะมีใบอะไรนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้สารพิษ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง คุณผู้ชมก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องใช้จาน แล้วก็นำข้าวสวยของเราเนี่ย มาทำเป็น bed of rice เหมือนกันนะคะ วางก่อน แต่คราวนี้เราจะเสิร์ฟแบบยาวๆนิดนึง เพราะว่าเรามีไก่ปีกไก่เนี่ยเยอะนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำไก่เนี่ยมา place นะคะ ไก่เนี่ยสามารถวาง บน bed of rice แบบนี้เลยนะคะ สวยงาม ซอสเนี่ยมันจะ sticky มาก หนึบมาก คุณผู้ชมก็ ก ไปนิดนึงนะคะ สุดท้ายนะคะก็โรย ด้วย scallion chop เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้ก็จะอยู่บนใบไม้ซึ่งสวยงาม สีมันก็จะตัดกัน สำหรับข้าวเหนียวยัดไส้ไก่สับของเรานะคะ เราก็จะจัดวางบนจานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นที่วางของร้อนที่สานเป็นเสื่อ จะใช้ผักตบ หรือที่คุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอเป็นกลมๆแบบนี้ จะวางจานใหญ่นะคะ ระหว่างกระดาษสีแดงแล้วก็กระดาษสีดำ ตัวเล็กนี่จานเล็กนี่จะวางไว้ที่กระดาษสีดำเลยให้สีมันตัดกันแบบนี้เพื่อจะ balance กันนะคะ แล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวของเราที่ตัดแล้วเป็นคำๆเป็นชิ้นๆ รองด้วยใบตองหรือว่าใบไม้ที่เราตัดเป็นกลมๆก็ได้นะคะ คุณผู้ชมก็จะวางให้สวยงาม place เอาไว้นะคะรอบๆ เวลาเราเสิร์ฟรับประทานเนี่ยคุณผู้ชมก็จะหยิบรับประทานได้เลย ถ้าที่คุณผู้ชมอยู่ไม่มีใบตองก็ไม่เป็นไรนะคะ ใบไม้อะไรก็ได้ขอให้สะอาดปราศจากสารพิษ รับรองค่ะออกมาก็สวยเหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีที่วางน้ำจิ้มแล้วก็การตกแต่ง การตกแต่งของเราวันนี้นะคะ เราจะใช้กิ่งไม้ มาวางพาดนะคะ นิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะนำ พริกขี้หนูที่เรารับประทานนี่แหละค่ะคุณผู้ชม กิ่งไม้เราจะวางพาดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราไม่ต้องใช้ดอกไม้วันนี้เราจะใช้พริกขี้หนูที่เรารับประทานอย่างนี้แหละค่ะ มาผูกมัดด้วยหนังสติ๊กหรือว่าสกอตเทปก็ได้ แล้วเราก็แค่วางลงไปไม่ต้องติดกาวนะคะ เพราะว่าพริกขี้หนูเนี้ยเดี๋ยวเราไปรับประทานต่อได้ เพื่อที่จะให้สีเนี่ย นะคะ สีของมันเนี่ย เป็นสีพระเพลิงเลยนะคะ สีแดงเนี่ย ต่อจากกระดาษมาถึงตรงนี้นะคะ จับให้มันใกล้กันเข้าไปอีกนิด นะคะ คราวนี้ แผ่นเล็กของเราตัวนี้เราจะไว้ทำไม เราจะเอาไว้ใส่น้ำซีอิ๊วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เราจะวางช้อน ไม้ของเราหรือว่าช้อนที่ทำด้วยไม้ตาลของเรา2ช้อนนี่นะคะ เอาไว้แบบนี้ เก๋ไก่ เทน้ำหวานหรือว่าน้ำจิ้ม ซีอิ๊วหวานของเราลงไป แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะมีการตกแต่ง สุดท้ายเล็กน้อย ให้มัน ลิงก์กันก็คือถ้าคุณผู้ชมมีลูกไม้อะไรนะคะ สามารถเล่นได้หมดเลย แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ดิสเพลย์ โต๊ะอาหารที่สวยแปลกตา ใช้ของธรรมชาติใบไม้นะคะ ไม้ตาลพริกขี้หนูที่อยู่ในครัว แล้วก็ใบไม้ข้างบ้านของเรา โต๊ะจะสีสันสดใส อาหารที่น่าเบื่อแบบไก่ก็จะไม่น่าเบื่ออีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้เมนูหรือว่าสูตรอะไรของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่อีเมล address ข้างล่างนี้ และคุณผู้ชมที่ติดต่อมาแล้วเนี่ยจะเย็นๆนิดนึงนะคะ เรากำลังจะจัดส่งให้ วันนี้รายการเสน่ห์ไทยแท้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ